สวัสดีค่ะ จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสั่งเครื่อง เขาเอิ้นอิหยังก่อนตัวนี้ ขุบสั่งขุบมานะคะ ขุบตีดินนะคะ ติดกับรถไถนาเดินตามค่ะ ตัวนี้นะคะ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สั่งมากำลังนำขึ้นรถเพื่อนำไปส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจทักมานะคะ ที่ร้านกงจักรการเกษตรเบอร์โทร 0811206955 หรือเบอร์โทร 0627545665 ค่ะ สนใจทักมานะคะ ขุบตีดินค่ะนะคะ มีของเยอะแยะมากมายนะคะ มีของเยอะแยะมากมายนะคะ สต็อกไว้เต็มโกดังเลยนะคะนะสนใจทักมานำส่งให้ถึงที่นะคะ จ่ายค่าน้ำมันแค่นั้นนะคะ มีช่างผู้ชำนาญงานไปส่งให้นะคะ เดี๋ยวนี้กำลังจะไปส่งที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอำเภอจังหารค่ะ กำลัง จัดของขึ้นรถนะคะ จัดของขึ้นรถเพื่อนำไปส่งลูกค้านะคะ สินค้าตัวนี้จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็ทักมาสั่งมานะคะ มีช่างผู้ชำนาญงานนะคะนำไปส่งนะคะ ถึงที่นะคะ เพียงแต่ลูกค้าต้องจ่ายค่าน้ำมันรถให้ค่ะ ตัวนี้ ขุบตีดินนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ มีทุกสีอยากได้สีไหนก็ บอกสีมาเลยนะคะ มีสีส้มสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ มีทุกสีเลยค่ะ ขุบตีดินนะคะค่ะ สนใจทักมาที่เบอร์โทรนะคะ 0627545665 ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้าอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ